嗨，我又来了。今天我来分享呢二十种昆虫名称，来，我们一起来学习吧。
红蚂蚁。
มด แดง มด แดง มดแดง
白蚁。
ปลวก ปลวก ปลวก
黄蜂。
ตัว ต่อ ตัว ต่อ ตัวต่อ
苍蝇。
มา แลง วัน มา แลง วัน แมลงวัน
蟑螂。
มา แลงสาบ มา แลงสาบ แมลงสาบ
蜻蜓。
มา แลงปอ มา แลงปอ แมลงปอ
蜘蛛。
แมงมุม แมงมุม แมงมุม
蚊子。
ยุง ยุง ยุง
蜜蜂。
ผึ้ง ผึ้ง ผึ้ง
蚂蚁。
มด มด มด
虫子。
หนอน หนอน หนอน
蚱蜢。
ตัก กะ แตน ตัก กะ แตน ตั๊กกะแตน
蝴蝶。
ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
七星瓢虫。
เต่า ทอง เต่า ทอง เต่าทอง
蝎子。
แมงป่อง แมงป่อง แมงป่อง
蟋蟀。
จิ้งหรีด จิ้งหรีด จิ้งหรีด
蜗牛。
หอยทาก หอยทาก หอยทาก
蜈蚣。
ตะขาบ ตะขาบ ตะขาบ
萤火虫。
หิ่งห้อย หิ่งห้อย หิ่งห้อย
蝉。
จะ กะ จั่น จะ กะ จั่น จักจั่น。